วิธีการเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับ ให้เราเข้าที่โหมดสองจอย จากนั้นดูโฆษณานะประมาณ สามสิบ วิ พอเราเข้ามาหน้าออนไลน์แล้วนะครับ จะมีห้องให้เราเลือกอยู่สองสี สีฟ้าออกม่วงๆเนี่ยคือห้องที่ล็อกนะครับ เขาเอาไว้เล่นส่วนตัว ต้องใส่รหัสผ่าน แล้วก็สีเหลืองเนี่ยเราสามารถเข้าเล่นได้เลยกับผู้เล่นอื่น แต่ถ้าใครที่จะเล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะนะครับ ให้เรามาที่ New Room สร้างห้องนะครับ Room ไอ ดี นะครับจำแค่สามตัวแรกก็พอเนาะ เราใส่รหัสผ่าน สักสี่ตัว จำนวนผู้เล่นนะครับสูงสุดแปดคน ผมจะตั้งไว้สองคน skin ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนใส่ skin มาเราจะเห็นนะ แต่ถ้าเราปิดไว้จะเป็นรถปกตินะครับ สีรถปกติ เปิดไว้ก็ได้ ส่วนแชทกับคุยไมค์เนี่ย ตอนนี้ยังทำไม่ได้เนาะ รอเกมอัปเดตก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับคือสภาพการจราจร Low ก็คือต่ำสุดนะครับ ไม่ค่อยมีรถบอทเท่าไหร่ High ก็คือสูงสุด รถบอทก็จะเยอะหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็น skin ของรถบอทนะครับ ปิดเปิดได้ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราเปิดเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะชนกับรถบอทได้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดเป็นสีแดง เราจะทะลุกับรถบอท World size นะครับ ขนาดของแผนที่ยิ่งตัวเลขสูงเนี่ย เราจะยิ่ง ขับไกลนะครับ ถ้าใครชอบขับไกลๆเนาะ ก็ปรับขึ้นได้นะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ที่สองพอ ตรงนี้ก็จะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ ดูจากสัญลักษณ์เอาก็ได้เนาะ อันนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่พระอาทิตย์ตก อันนี้ก็คือแบบสุ่ม ตามปกติเลยนะครับ ตามธรรมชาติ ส่วนตรงนี้คือสภาพอากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสนะ ฝนตก หมอกลงอะไรแบบนี้ ตรงนี้คือประเภทของแผนที่นะครับ ภูเขา เมือง ทางราบ แล้วก็สุ่ม สุ่มเอาก็ได้เนาะ จากนั้นกดสร้างห้องนะครับ ปุ่มสีส้มๆเลย จากนั้นเลือกรถคันที่เราจะขับนะครับ สมมติผมจะขับคันนี้เนาะ ขับเป็น หัวเขียว แล้วก็เลือกงานตรงคำว่า task นะครับ T A S K ที่เป็นรูปบ้านบนสุด แล้วกด start หรือใครจะใส่การ์ดก็ได้นะ อันนี้คือ รางวัลคูณสองนะครับ ตอนจบงาน พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เราเดินหน้านิดนึง กระตุก บางทีเนี่ยเพื่อนมันจะโผล่มาช่องเราเนาะ อาจจะทำให้บั๊กค้างได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนสร้างห้องแล้วนะครับ ไอ ดี ก็คือ วาย บี เอ็น ลองหาดูมีไหม วาย บี เอ็น สีฟ้า อมม่วงนะครับ นี่ วาย บี เอ็น เราก็ใส่รหัสไปได้เลย ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ให้สร้างห้องใหม่นะ ถ้าห้องมันไม่ขึ้นนะครับ ในเกมมีเสียงนะครับ แต่ว่าเวลาอัดเนี่ย มันจะไม่มีเสียงนะ ผมก็เลยใส่เสียงเพลงไปนะครับ เวลาเพื่อนลงจากรถเนี่ย เราจะไม่เห็นตัวนะ หลังจากนั้นเราก็ขับเล่นกับเพื่อนไปได้เลยนะครับ รถเพื่อนออกแล้ว มันอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงเนาะ ในเกมมี จี พี เอส นะครับ เป็นเส้นสีฟ้า อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เส้นสีฟ้า แล้วก็ตอนนี้เส้นสีขาวเนี่ยบอกระยะทางกับเป้าหมายที่เป็นธงแล้วนะ คือเราจะต้องขับให้สามเหลี่ยมเนี่ยไปทางด้านขวานะครับถึงธง สิ่งสำคัญก็คือ Room ไอ ดี นะครับ ตอนนี้สร้างอีกรอบเป็น เอ แปด เก้า ตรงนี้นะ ห้องสุดท้ายนะครับ สมมุติว่าเรา ห้องมันเยอะนะครับ เราขี้เกียจหากด search ตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับ ถ้าเราค้นหาแล้วก็ไม่เจอให้สร้างห้องใหม่นะครับ ให้เพื่อนสร้างห้องใหม่หรือเราสร้างห้องใหม่ ลองไปเล่นกันดูเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า